คนก็มายืนดูน้องก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ผมอิ่มแล้วนะคะก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับมาดูน้องเพชรพันล้านนะครับ
ที่เมตตานะคะป้อนกล้วยผมนะคะ วันนี้ผม
โตเร็วมากเลยวันนี้ถือว่าเร็วมากการพัฒนา
อิ่มแล้วผมนอนให้แม่ๆดูแล้วกันนะคะ ผมกล้านอนกลางวันแล้วนะครับ
การตัวของเขานะครับเร็วมากครับผม
นี่นอนเล่นเฉยเลยนะคะ ดูนะคะ ผมน่ารักไหมแม่ๆนะคะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
นี่ นะคะ
เก่งจริงๆนะเก่งนะครับ
ดูได้นะแม่ๆจ๋าดูนะคะ มาดูลูกชายหลาแม่ๆนะคะ เก่งไหมคะแม่ๆนะคะ ดูนะคะ เมื่อก่อนไม่กล้านอนนะคะ เมื่อวานกับวันนี้สงสัยกินอิ่มนะคะ ก็ได้กล้วยจากแม่ๆนะคะ เมตตานะคะ ดูนะ
ดูการกล้วยการกล้วยต่อน้องแล้วดูการกล้วยโยนน้องเห็นไหมครับการกล้วยโยนน้องไปใส่
น้องเริ่มเล่นนะคะ เดี๋ยว กล้วยปลูกน้องแม่น้องเล่นนะคะ
อะไร ดู
ดูนะคะแม่ๆดูนะ
ไอตัวเล็ก นอนอยู่ตรงนี้การกล้วยโย
นี่นะคะอีนะคะนอนเล่นนะคะ
น นี่โยนต้นอ้อยไปใส่เลยเมื่อกี้
มีความสุขนะคะ แม่ๆได้กิน
การกล้วยแมวลูกแมวแมว
กล้วยอิ่มนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เริ่มเป็นแล้วนะคะ มาอยู่กับครอบครัวใหม่ของผม ผมมีความสุขมากครับผมมีพี่นะคะคอยดูแลด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปโยนที่ ต้นนี้ก็ยังฝึกอยู่นะครับยังกินไม่เป็น
เดี๋ยวไปไหนไปไหน
ต้องฝึกกินใบไผ่ก่อนนะครับเพราะว่าเขามาจากทางเหนือเขาต้องหัดกินใบไผ่ก่อน อันนี้ต้นนี้ยังเลยต้องปอกต้องลอกให้อยู่ กินไม่ได้
พ่อควานก็กำลังเอาหญ้าเนเปียนะคะลงนะคะลงให้น้องได้กินนะคะ
กินแต่กล้วยอยู่อ่ะ เอาเลย
ยังกินไม่เป็นนะคะ
เดี๋ยวให้พี่กินไปก่อนจะได้
ครอบครัวผมน่ารักไหมครับแม่ๆนะคะ มีพี่พายก้านกล้วยนะคะกับน้องมะลินะคะอยู่เป็นครอบครัวของผมนะคะและ
คือน้องเพชรพันล้านนะครับที่มาอยู่ที่ นี่นะครับ คือการพัฒนาการตัวของเขานะครับจะเร็วมากเพราะว่ามีพี่คอยดูแลด้วยนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ 6นะครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยนะครับถือว่าเร็วมาก เดี๋ยววันหลังก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยที่เข้าร่วมรับชมนะครับ
นวดตัวน้อยนะคะคันหัวอ้าวอ้าวเกาเกาเกาเอาเกาน้อย
ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาอาหารนะครับ
เอาเกาเกาเกา
ทุกท่านเลยนะครับ
นี่นะคะแม่แม่จ๋า
ทุกคะแนนนะครับมีความหมายนะครับ ถือว่าช่วยน้องเพชรพันล้านนะครับ
มาดูความซนของผมนะคะ
ก็จะเป็นอาหารนะค่รับให้น้องได้ทานนะครับ
นี นะคะ
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับผมปลื้มใจมากครับผมนะครับ ใกล้หลับแล้วดูครับผม
ดูนะคะ นี่นะ ดูโชว์ท้ายให้ผมหล่อไหมท้ายผมหล่อไหมนะคะ
ตอนนอนกลางคืนก็กล้านอนแล้วนะครับกล้านอน
เดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะคะ อีกสักพักนะขนาดมาอยู่ได้6 วันนะคะดูนะคะ
กล้านอนมากเลย กลางวันก็จะนอนอยู่นะครับ
น้องยังมีความ ร่าเริงขนาดนี้นะคะ เดี๋ยว รอติดตามผมตอนต่อไปนะคะว่าผมจะหล่อขนาดไหนนะคะ ผมจะเก่งไหม ผมจะเก่งเหมือนพี่ไหมครับนะ
เดี๋ยววันหลังผมก็จะพาน้องออกไปเล่น
นี่นะคะ
นะครับเดี๋ยวให้น้องแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับน่าจะเดินได้อยู่นะครับแต่ก็จะ ให้พี่กันช่วยเดิน ไปด้วยนะครับถึงจะได้
นี่นะคะนี่ เกาขาด้วยนี่นะคะ เอาเกาเกาพอดีเลยนะคะ เสาร์นี้นะคะ ให้กับน้องได้มีที่เล่นนะคะ ดูนะคะ นี
การกล้วยจะนิ่งนะค่รับวันนี้น้องไม่ได้นิ่งเลย
นะคะ
น้องตัวเล็กจะสดอยู่เชือกเดียวนะครับภาพจะ
นี่นะคะ
ขยับแต่ตัวเล็กนะครับขยับ การกล้วยเขาจะยืนนิ่งอย่างนี้ครับผมสุขุมมากเรียบร้อยนะครับ
เอาเกาคันคันคัน
เวลาน้องๆไปอยู่ ไม่มี
คันนะ
เวลาน้องๆไปอยู่ใต้ท้องเขาก็ วิ่งรอดวิ่งเล่นได้นะครับ เขาจะนิ่ง
เอาไหนเอาท่าไหนอีก
ไม่รู้จะ
นี่นะ
นิ่ง
โชว์แม่ๆทุกท่าเลยนะคะนี่นะคะ
เหมือนพี่กันกล้วยหรือเปล่าต่อไปนะครับ
เอาเห็นคู่ปรับหรือเปล่า
หนูเตน้องหมาอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
นู่นนะคะคู่ปรับกับน้องหมานะคะ
น้องหมาเราเห็นไหมครับ โน้นอยู่ข้างๆ
นี่นะคะแม่ๆนะคะผมรอไม้นะคะดูนะคะแม่ๆจ๋า
ปกติน้องหมาเขาก็จะ ถ้ามีใครน้อยอยู่เขาจะมาเล่นด้วยกันตลอด
ดูนะคะ ดูนะคะ
เขาจะรู้จัก หนูมาแล้วเห็นน้องหมามาแล้วเห็นน้องหมามาแล้วเห็นแล้ว
นี่ดูอาการนะคะดูนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะทำยังไงจะทำยังไง เดี๋ยวคำรามใส่น้องหมาเลยนะนี่ กล้าไหมไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ลุกขึ้นแล้ว
กล้าไหมกล้าไหม กล้าไหม <laughs> ยังไม่กล้านะคะ อยู่กับพี่ดีกว่าปลอดภัยนะคะ ดูนะนี่ นี่ผมน่ารักไหมครับแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่นะ อู้นะคะ น่าเอ็นดูจังเลยลูกนะคะ ดูนะคะแม่ๆจ๋า ชมความน่ารักของน้องเพชรพันล้านนะคะดูนะคะ
ดูการกล้วยกันกล้วยทำอะไรลูกการกล้วยการกล้วยดูการกล้วย
โชว์แม่ๆเลยนะคะ วันนี้ได้โอกาสโชว์แม่ๆเลยนะคะ ผมจะดูนะคะ ผมจะทำให้ดูนะคะ
ดูการกล้วยเล่นใหญ่แล้วไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
วันนี้ผมร่าเริงมากนะคะ
ไม่เคยโยนเลยนะครับการกล้วยการกล้วย
ผมสดใสกว่าแม่ๆนะคะกว่าทุกวันนะคะแม่ๆนะคะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
วันนี้ผมมีความสุขนะคะ ผมได้อยู่กับพี่ชายด้วยนะคะ
อย่าเล่น
แล้วก็พี่สาวของผมนะคะ
ไม่ได้ตัว นี้ก็ไลฟ์มานานพอสมควรแล้วนะครับผม
วันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดนะคะ กับครอบครัวมากนะคะ
ไม่รู้จะพูดยังไงตื้นใจตามใจนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะขออนุญาตลงไลฟ์เพียงพอคุณได้ชมไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามช่องพายการกล้วยด้วยครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ ส่วนมากก็เรื่องราวครอบครัวของเรานะครับก็
นี่นะคะ นี่นะคะอาบน้ำให้นะคะ
มีช้างครอบครัวนะครับ
มีความสุขนะคะ เย็นนะคะดูนะคะ
ก็อยู่กับเด็กๆเล่นด้วยกันตลอดนะครับเดี๋ยวการกล้วยการกล้วยอะไรเนี่ยเข้าใจอีก
มอมแมมเหมือนเดิมนะคะเจ้ามอมแมม เจ้ามอมแมมแล้วนะคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวน้อยยิงไม่ได้
น้องยังกินไม่ได้น้องนะคะ น้องจะแอบขโมยกินสับปะรดนะคะ
แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ของก้านกล้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับผมวันที่ 24 นะครับก้านกล้วยก็จะ ไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ 24 ที่จะถึงครับผมนะครับวันที่ 24 จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็
นี่นะคะเริ่มเล่นดินแล้วนะคะ
วันที่ 25 ก้านกล้วยก็จะ ขึ้นรถเดินทางไปกับ พี่หลิวนะครับก็รวม 4 เชือกนะครับ รวมทั้งวันชัยได้ไปหรือเปล่านะครับน่าจะเป็น4 เชือกไปที่อำนาจเจริญครับผมนะครับก็ขอบคุณ
นี่นะคะ ไปแย่ง
คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่เมตตาก้านกล้วยนะครับ
ไปหาพี่หน่อย นี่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 ผมขโมยต้นสับปะรดพี่พายมาเลยนี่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 นะคะดูนะคะ
แสดงคะแนนมาเลยน้องๆครับผมนะครับ แล้วก็ ผมจำแทบจะไม่ได้เลยนะครับ 1มีนาครับของก้านกล้วย
นี่โชว์แม่แม่หน่อยนี่นะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ นี่นะ ไปแย่งของพี่พี่แย่งกล้วยผมผมแย่งของพี่เลยนะคะดูนะคะแม่แม่จ๋า
ผมจำยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับวันที่ 20 วันที่1มีนานะครับน่าจะ 25นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมนะครับประเพณีบวชนาคช้างนะครับผมนะครับหรือประเพณีต่างๆนะครับ
ลื่นลื่น
วันนี้นะครับพ่อควานกับแม่ควานก็ดีใจมากครับผมนะครับที่คุณพ่อคุณแม่เยี่ยมพ่อชมนะครับผมก็ว่าจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็จะเดินทางตัดหญ้าต่อแล้วเพื่อให้น้องได้ทานกันนะครับขอบคุณทุก
ดูนะคะดูพี่นะคะ
กำลังใจเลยไม่รู้จะพูดเนี่ยตื้นตันใจมากครับผมนะครับ
ดูก้านกล้วยนะคะไม่ รักน้องนะคะก้านกล้วยนะคะ
ดูใกล้ๆก่อนนะครับน้องตัวเล็กกับพี่ๆนะครับครอบครัวก้านกล้วยนะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักครับผม
แหมไปขโมยของพี่มาแล้วดูนะคะแม่แม่จ๋า ดูผมเก่งไหมครับแม่แม่นะคะผมเริ่มเป็นทุกอย่างแล้วนะคะดูนะคะ แหมนะนี่นะ
วันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วย
โชว์ใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ
น้อยน้อยสวัสดีครับก่อนเร็วไปไหมลูกมานี่มานี่ไม่เร็วลูกมานี่เร็วมานี่เร็ว
ดูดู ดูดู ดูไม่เอาไม่เอาผมจะกินนะ
มากินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อนขอบคุณคุณแม่ด้วย
ดูนะคะดูนะคะ
นะครับ
ในพ่อควานจับแล้วนะ
มาเอากินกล้วยก่อนโอ้ลื่น
ผมจะกินต้นสับปะรดนะคะพ่อนะ
ขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็วขอบคุณเป็นไหมเร็วลงไลฟ์แล้วลงไลฟ์แล้ว
นี่ นู่นนะคะพ่อควานก็ให้
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาคอยเป็นกำลังใจให้เพชรพันล้าน
ยังไม่อิ่มนะคะแม่แม่จ๋า ก็ฝากแม่แม่นะคะแวะเมตตานะคะ
นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่
กล้วยให้กับน้องเพชรพันล้านด้วยนะคะสำหรับ
ช่วยเมตตากล้วยให้น้องนะครับ
คลิปนี้นะคะก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะติดตามผมในคลิปหน้านะคะแม่แม่เดี๋ยวผมจะมาโชว์ความสามารถใหม่นะคะ
ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านด้วยนะครับผมขอมีเงินทองใช้เป็นเยอะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เจอกันในคลิปหน้านะคะแม่จ๋าบ๊ายบายครับ
วันนี้ผมก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับมัน ตื้นตันใจนะครับพูด